สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อยากจะฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับซึ่งผมก็จะมีที่ดินมานำเสนอกับท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินแปลงเล็กที่ดินแปลงใหญ่นะครับอาทิเช่นอย่างในวันนี้นะครับต้องบอกว่าผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินมีลักษณะเป็นเนินลายล้อมด้วยวิวภูเขานะครับซึ่งในวันนี้ผมเดินทางมาที่ตำบลเขาบางแกกอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์ต้องบอกว่าเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ 23 ไร่ 3 งาน 78 ตารางวานะครับเสนอขายในราคาไร่ละ 260,000 บาทนะครับต้องบอกว่าที่ดินวิวเขานะครับเป็นวิวเขาบางแกกซึ่งตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้กล้องหันไปตรงนี้ ก็จะเห็นนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับนั่นก็คือหุบป่าตาดหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะฮะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะครับนอกจากจะไปในส่วนของตลาดนัดถนนคนเดินนะครับหรือว่าวัดท่าซุงนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่ง จุดเช็คอินนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่มาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็ไปในส่วนของอำเภอบ้านไร่นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินวิวเขานะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของภาพมุมสูงก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปดูในส่วนของภาพมุมสูงอยากจะฝากไว้นะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับติดทางสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตและยังติดในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับซึ่งเป็นที่ดินที่สามารถที่จะพัฒนาได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทนะครับหรือว่าจะทำเป็นสวนเกษตรทำโคกหนองนาก็ตอบโจทย์สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการที่ดินวิวเขาสวยเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ชัดเจนแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา ทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวย
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปชมในส่วนของภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้นะครับมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับติดทางสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตแล้วก็ติดในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกซึ่งก็จะมีในส่วนของวิวภูเขาเช่นกันนะครับเราก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นตามสภาพพื้นที่นะฮะต้องบอกว่าเป็นพื้นที่เนี่ยมีลักษณะเป็นเนินหลังเต่านะครับ บริเวณตรงกลางนะฮะก็จะมีลักษณะเป็นภูเป็นเนินขึ้นไปแล้วก็ทางด้านของทิศเหนือ ในส่วนของทางด้านของทิศเหนือนะครับก็จะเห็นในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์นะครับหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวหุบป่าตาดนะครับซึ่งตรงนี้สำหรับแปลงที่ดินเนี่ยห่างจาก บริเวณเขาปลาร้านะครับโดยประมาณ5กิโลนะครับก็ต้องบอกว่า เขาปลาร้าหุบป่าตาดเนี่ยนะครับเป็นจุดเช็คอินนะครับหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชาว จังหวัดอุทัยธานีอีกหนึ่งแห่งนะครับเวลานักท่องเที่ยวที่เดินทางมา พระเอกของงานนะครับก็คงจะเป็นในส่วนของวิวเขาที่อยู่บริเวณทางด้านหน้านะครับที่อยู่ทางด้านของ ทิศตะวันออกนะครับซึ่งจะมีความกว้างบริเวณทางด้านหน้านะครับที่เป็นถนนคอนกรีตมีความกว้างถึง130 เมตรนะครับแล้วก็เขาบางแกกตรงนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นเขาหิน ในส่วนของบริเวณแปลงที่ดินนะครับก็จะมองเห็นในส่วนของวิวเขาบางแกกตรงนี้นะครับเก็บเอาไว้ได้ทั้งหมดเพราะว่าเราถอยห่างมาจากเขาเนี่ยโดยประมาณ300 เมตรนะครับก็จะทำให้ในส่วนของวิวทิวทัศน์เนี่ยสวยนะครับ แล้วก็ทางสาธารณะถนนคอนกรีตตรงนี้นะครับต้องบอกว่ามีความกว้างในโดยประมาณ 4-5 เมตรรถสามารถสวนเลนได้นะครับซึ่งหน้ากว้าง130 เมตรแล้วก็ตามรูปภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นจากภาพมุมสูงนะครับก็ต้องบอกว่ารูปแปลงสวย ผมลงมาจากถนนโทษครับถนนลาดยาง 4010 นะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินโดยประมาณ2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เลียงในส่วนของแนวขอบเขตที่อยู่ทางด้านของทิศใต้นะครับ ทางด้านของทิศใต้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับซึ่งก็จะมีน้ำในช่วงของตามฤดูกาลนะครับก็อาจจะไม่ได้มีตลอดแต่ผมไว้ใจสำหรับพื้นที่โซนนี้นะครับต้องบอกว่าน้ำดีดินดีนะครับ ในส่วนของ ตำบลเขาบางแกกนะครับรวมไปถึงอำเภอลานสักที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยเขาก็จะนิยมทำในส่วนของสวนผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นสวนมะม่วง สวนทุเรียนนะครับสามารถที่จะทำได้สำหรับที่ดินแปลงนี้ยิ่งมีลักษณะเป็นเนินเป็นภูแบบนี้นะครับใครที่อยากจะปลูกทุเรียนนะครับก็แนะนำนะสำหรับที่ดินแปลงนี้หรือว่าอยากจะทำสวนเกษตรก็ยังสามารถทำได้นะครับหรือว่าใครจะมาพัฒนานะครับทำเป็นรีสอร์ทโฮมสเตย์หรือว่าจะทำเกษตรในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ย ก็เป็นชาวบ้านนะครับแล้วก็มีที่ผมรู้จักนะครับที่มาซื้อที่ดินกับผมนะฮะเขาก็มีอุปนิสัยที่ดีนะครับถือว่าเป็นเพื่อนที่บ้านที่ดี ทางด้านท้ายนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งก็จะมองเห็นในส่วนของวิวภูเขาอยู่ด้วยซึ่งตรงนั้นนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่120 เมตรนะฮะ เราลงมาจากถนนหมายเลข333นะครับก็จะเป็นเส้นอุทัย ธานีอำเภอบ้านไร่นะครับเข้ามาเนี่ยโดยประมาณ6 กิโลเมตรเท่านั้นหรือเราจะกลับไปในส่วนของห้างโลตัสอำเภอหนองฉางนะครับโดยประมาณ25 กิโลไม่ได้ไกลเลยนะครับถ้าไล่วิ่งบนถนนหมายเลข333ในขณะนี้ซึ่งเขากำลังพัฒนาเป็นถนนสี่เลนครับท่านผู้ชมในเรื่องของการเดินทางถือว่าไปง่ายมาง่ายเป็นอย่างมาก ข้อเสียที่ดินแปลงนี้นะครับคงจะเป็นในเรื่องของน้ำประปาและไฟฟ้าที่เราอาจจะต้องต่อขอขยายมาโดยประมาณ100 เมตร เห็นไหมฮะ ที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็ เป็นวิวเขาหุบป่าตาดณปัจจุบันนะครับทำอ้อยปล่อยให้เช่านะครับซึ่งผมได้เห็นราคาค่าเช่านะครับต้องบอกว่าซื้อแล้วนะครับปล่อยให้เช่าเนี่ยได้ราคาดีนะครับไร่ละ 1,500 บาทถึง 2,000 บาทแล้วแต่ตกลงกันนะครับหรือว่าจะพัฒนาเป็น บ้านพักตากอากาศนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะฮะ ลายล้อมไปด้วยวิวภูเขานะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ย้ำว่า เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับบนเนื้อที่ 23 ไร่ 3 งาน 78 ตารางวา เสนอขายในราคาไร่ละ 260,000 บาทนะครับที่ดินมีลักษณะเป็นพื้นที่เปิดโล่งแล้วก็ยังมีในส่วนของเนินต้องบอกว่ามีลักษณะเป็นเนินหลังเต่าบริเวณตรงกลาง ที่ดินสวยนะครับเหมาะกับท่านผู้ชมที่อยากได้ที่ดินวิวเขานะฮะแล้วก็ ในเรื่องของการเดินทางไปง่ายและมาง่ายนะครับก็ยินดีนะครับสำหรับใครที่จะมาดูที่ดิน สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการในส่วนของแนวขอบเขตเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะคลิกลิงก์อัตโนมัติทางด้านล่างหรือว่าแอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะฮะมาไม่ซื้อไม่ว่านะครับ เช่นเคยมาทำความรู้จักกันไว้นะครับสำหรับพื้นที่ ในส่วนของจังหวัดอุทัยธานีอำเภอจังหวัดชัยนาทจังหวัดนครสวรรค์นะครับเราก็จะคุ้นชินนะครับกับ3จังหวัดตรงนี้ ในส่วนของวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ